ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด เด็กใหม่หลัวเฟิง หลัวเฟิงมองไปยังอุกกาบาตที่ลอยอยู่เบื้องหน้า สะพานเชื่อมนภามีลักษณะเป็นคอขวดทุกสามชั้น แต่ยิ่งชั้นหลังๆก็ยิ่งยากอย่างในชั้นที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ผ่านชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งอมตะชน ระดับจอมคน หรือจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล จากชั้นที่ ยี่สิบ ไปถึงชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด จึงยากลำบากอย่างยิ่ง จากชั้นที่ เจ็ด ไปถึงชั้นที่ แปด อาจจะไม่ยากเท่าชั้นที่ หก ไปชั้นที่ เจ็ด แต่ยากกว่าจากชั้นที่ ห้า ไปชั้นที่ หก มากมายแน่นอน เป็นแค่ระดับจักรวาลขั้น เก้า ก็จะมาผ่านชั้นที่ แปด แล้ว เธอโดดเด่นมาก เวลานี้สมาชิกของบริษัทจักรวาลจำลอง มีคนที่ฝ่าชั้นที่ แปด ได้แค่คนเดียว ชายชุดสีเงิน เหยียบอยู่บนกระสวยเมฆาทมิฬ ดวงตาใต้หน้ากากแฝงรอยยิ้ม รับกระบวนท่า ซุ่ม พองยาวสีทองหม่นด้านหลังของชายชุดน้ำเงิน สาดแสงสีทองออกมาเป็นหมื่นพันเส้นสายไปรอบทิศ ข้างหลัวเฟิงเองก็ใช้เทพศาสตราล้นหลาก กระบี่สีทองขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วน ยิงออกไปรอบทิศ พร้อมทั้งชักนำมิติและทอง สองหลักวิถีพลังงานต้นตอ จนฟ้าดินเปลี่ยนสี รอบข้างกายสภาพเป็นมิติปานกระบี่ในพริบตา ยังคงเป็นชั้นที่หก พิภพอุบัติ บึม คึม คนชุดน้ำเงินควบคุม พิภพกระบี่ของเขากระแทกเข้าใส่มาอย่างดุดัน ฟ้าดินพังทลายในบัดดล พิภพกระบี่สลายตัวไป ในขณะที่พิภพกระบี่ของชายเสื้อน้ำเงินขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว แย่แล้ว สีหน้าของหลัวเฟิงแปรเปลี่ยน เฝ้า เขากลายสภาพเป็นลำแสงสายหนึ่ง มือกุมดาบศึกเงาโลหิต หมายจะพุ่งเข้าหาชายชุดน้ำเงิน พัว เบื้องหน้าของหลัวเฟิงบังเกิดปานกระบี่สีทองอ่อน และพุ่งทะลุศีรษะของเขา หลัวเฟิงตาย ชั้นที่แปดล้มเหลว แพ้ง่ายๆแบบนี้เลย หลัวเฟิงนั่งลงบนโต๊ะหนังสือของตนเอง ยังคงตื่นเต้นไม่หาย เท่าที่ตรวจสอบจากข้อมูลแล้ว นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าขอบเขตของการอุบัติทุกที่ของพิภพกระบี่สินะ กระบวนท่าพิภพกระบี่ของเทพศาสตราล้นหลาก ชั้นที่หกน่ากลัวมาก แต่มันก็เหมือนชั้นที่หนึ่ง กระบี่มายา ที่มีกระทั่งระดับกระบี่มายาหนึ่งเล่ม กระบี่มายาสองเล่ม จนถึงกระบี่มายาเก้าเล่ม พิภพกระบี่เองก็มีแบ่งระดับความสูงต่ำ ตอนนี้หลัวเฟิงอยู่ในระดับควบคุมเบื้องต้น สามารถผนึกปราณกระบี่หนึ่งสาย แต่จำเป็นต้องผนึกในระยะที่ใกล้กับตนเอง เพราะยิ่งระยะห่างออกไป พลังการควบคุมก็ยิ่งอ่อนด้อย หลัวเฟิงไม่สามารถฝึกปราณกระบี่ได้ตามใจชอบ แต่คู่ต่อสู้ของชั้นที่แปดกลับสามารถทำได้อย่างสบาย เขาสามารถผนึกปราณกระบี่ขึ้นเบื้องหน้าของหลัวเฟิงในพริบตา และจู่โจมสังหารโดยตรง ต้องบรรลุถึงระดับควบคุมได้ดั่งใจของพิภพกระบี่นี้ จึงจะสามารถผนึกปราณกระบี่ให้อุบัติได้ทุกที่ แพ้โดยไม่มีข้อแม้ ผนึกปราณกระบี่ได้ทุกที่ จะป้องกันยังทำไม่ได้เลย แม้ว่าจะผ่านชั้นที่เจ็ดมาได้ แต่หลัวเฟิงก็ไม่ได้หยิ่งทะนงแม้แต่น้อย ยังคงก้มหน้าก้มตาตั้งใจฝึกฝนต่อไป มิติของสะพานเชื่อมนภาจักรวาลจำลอง ปาเฟิน คนเฝ้าสะพานเบิกตากว้างจนกลมโต ปากบ่นพึมพำ ฉันเห็นอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาลมานับร้อยล้านเผ่าพันธุ์ แต่หลัวเฟิงคนนี้ถึงกับสามารถล้ำหน้าเกินปอหลันได้ แต่แรกอัจฉริยภาพของปอหลันก็สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนจำนวนมากแล้ว น่าสนใจ หลังจากนี้ต้องสนุกสนานอย่างแน่นอน จากนั้นปาเฟินก็ได้กระจายข่าวที่หลัวเฟิงผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดไปให้ผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสมาชิกระดับจักรวาลแดนลับปฐมบทและแดนลับดึกดำบรรพ์ต่างก็ได้รับข่าวสารทั้งสิ้น เขาพิรุณเชียงซาน เขตปฐมบท โรงฝึกยุทธของหลงจุนเป็นโรงฝึกยุทธอันกว้างใหญ่อย่างยิ่ง หลงจุนคุกเข่าลงกับพื้น กำปั้นทุบใส่พื้นโลหะผสมหมัดแล้วหมัดเล่า ตูม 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 พื้นดินสั่นสะเทือน แต่หลงจุนหน้าเครียด บนพื้นปรากฏรอยบุ๋มมากมาย ฉันเคยพูดว่าฉันจะกลับสู่อาณาจักรหลานถิงอย่างภาคภูมิ ฉันเคยพูดว่าฉันจะกลายเป็นสุดยอดนักรบของจักรวาล ฉันเคยพูดว่าฉันจะต้องก้าวหน้าและดำรงอยู่ในแดนลับตลอดไป หลงจุนกัดฟันแน่น สองตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดแดงก่ำ เพราะอะไร ทำไม ตอนแรกหลัวเฟิงไม่ได้แตกต่างจากฉันเท่าไหร่เลย แต่ตอนนี้ฉันเพิ่งจะผ่านชั้นที่หกได้ เขากลับผ่านชั้นที่เจ็ดแล้ว ฉันไม่ยอมรับ ฉันรับไม่ได้ หลงจุนกัดฟันแน่น ใจเย็น ฉันต้องรักษาความใจเย็น หลงจุนหลับตาลงพูดพึมพำ ใช่แล้ว จะต้องก้าวไปทีละก้าว ต้องไม่ให้หลัวเฟิงสร้างผลกระทบต่อจิตใจของฉัน จิตใจที่สับสน ทำให้พ่ายแพ้อย่างแน่นอน ฉันต้องใจเย็น ใจเย็นให้ได้ ปกติหลงจุนก็เป็นคนที่ไม่สนใจใคร และไม่เคยมีใครกล้าดูถูกเขา เขาเป็นคนเก็บตัว ไปไหนมาไหนเพียงลำพัง พรสวรรค์ของเขาในศึกการประลองยุทธยอดอัจฉริยะร่วมกับหลัวเฟิงและพวกอาจจะอยู่ในลำดับแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ความเร็วในการก้าวหน้าของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าอูก้า เขตดึกดำบรรพ์เช่นเดียวกัน ในบ้านสวนของป๋อหลัน ป๋อหลันกุมกระบี่โลหิตเล่มหนึ่งไว้ที่มือ กวาดแก่งกระบี่ไปตามใจนึก แต่แล้วก็ขมวดคิ้ว แตะไปที่กลางอากาศเบาๆ ปรากฏจอภาพจอหนึ่งบนจอแสดงเมลที่ถูกส่งมา หลัวเฟิงผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดสำเร็จ ป๋อหลันอ่านตามเบาๆ จากนั้นก็ยืนนิ่งไม่ไหวติง เค้ง กระบี่โลหิตในมือถึงกับร่วงพื้น เสียงกระบี่กระแทกพื้น ทำให้ป๋อหลังสะดุ้งได้สติ เขาผ่านไปได้ แซงหน้าฉันไปแล้ว ป๋อหลันถึงกับไม่สนใจกระบี่โลหิตที่อยู่บนพื้น เอาแต่เดินเงียบๆไปยังที่พักของตัวเองหลังจากเข้าไปในห้องแล้วก็นั่งขัดสมาธิอยู่คนเดียว สายตาจับจ้องอยู่แต่ภาพที่แขวนไว้ในห้อง ภาพของผู้เฒ่ากำลังฝึกสอนกระบี่ให้กับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขานั่งเงียบๆไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย เขตปฐมบทมีที่แห่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะอึกทึก เวทีประลองยุทธ เวทีประลองยุทธแห่งนี้เป็นเวทีที่เปิดกว้างภายในเขตปฐมบทมักจะมีอัจฉริยะต่างท้าประลองกันบนเวทีแห่งนี้ บางครั้งก็มีการวางเดิมพันไปด้วย แน่นอน ส่วนใหญ่เป็นการวางเดิมพันของคู่ประลอง เพราะถึงอย่างไร ความตายภายในจักรวาลจำลอง มันเป็นเรื่องจำลองขึ้น คนอื่นจึงไม่กล้าที่จะวางเดิมพันโดยวู่วาม องค์ชาย ผมว่าท่านควรยอมรับเถิด ใต้เท้าอูก้า วันนี้ท่านแพ้ไปแปดรอบแล้วนะสู้ต่อไปก็ยังจะแพ้อยู่ดี สมาชิกเขตปฐมบทระดับจักรวาลที่ชมการประลองอยู่ด้านข้าง บางคนหัวเราะเยาะเย้ยบนเวที อูก้าหมอบอยู่ที่มุมเวที เลือดอาบเต็มหัวไปหมด ทั้งหมอบทั้งหอบหายใจอย่างหนัก หุบปากให้หมดเลย หลังจากคำรามก้องแล้ว อูก้าที่หมอบอยู่ก็ถลันลุกขึ้นยืน เลือดฉาบจนใบหน้าแดงฉานไปหมด เขาถลึงจ้องมองผู้คนที่อยู่รอบเวที ฉันยังไม่ตายสักหน่อย จากนั้นเขาก็หันไปมองคนหนุ่มที่มีเกล็ดสีเงินขาวบนใบหน้าที่ยืนห่างออกไป ชายหนุ่มผู้นี้แคนเสียง ฝ่าบาท ก่อนนี้แพ้มาติดต่อกันแปดรอบแล้ว ผมว่าท่านยังคงลงจากเวทีไปเถิด หุบปาก อูก้าคำรามลั่น ตูม เท้าถีบพื้นส่งตัวพุ่งเข้าไปหาเด็กหนุ่มที่มีใบหน้าเป็นเกล็ดสีเงิน ห่างออกไปหลายสิบเมตรในพริบตา ในมือปรากฏขวานสั้นสองเล่ม เขาควงหนึ่งในสองเล่มจามเข้าใส่เด็กหนุ่มเกล็ดสีเงินขาวผู้นั้น เฮ้อ เด็กหนุ่มเกล็ดสีเงินขาวกระพริบหลบ ทิ้งไว้แต่ร่างมายาหลายร้อยร่าง ตามมาด้วยเสียงดังโคม เด็กหนุ่มเกล็ดสีเงินขาวขว้างแขวนดูก้าแล้วจับเหวี่ยงฟาดเข้าใส่พื้นอย่างดุดัน ไปให้พ้น ขวานสั้นที่อยู่อีกมือของอูก้าสับเข้าใส่แขนข้างที่ถูกคว้าไว้จนขาด แล้วเหวี่ยงขวานตามสภาพไปยังเด็กหนุ่มเกล็ดสีเงินขาว ทำเอาอีกฝ่ายหน้าเปลี่ยนสี พร้อมทั้งพยายามถลันหลบไปด้านข้าง แต่บริเวณอกของเขายังคงปรากฏรอยแผลจากคมขวาน เลือดสดๆไหลลงมา ฮ่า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  อูก้ายืนอยู่ตรงนั้น มือซ้ายกุมขวานไว้ ส่วนแขนขวาที่ขาดไปเลือดไหลพุ่ง แต่เขากลับหัวเราะลั่น ยกขวานที่มือซ้ายชี้ไปยังเด็กหนุ่มเกล็ดสีเงินขาว มัวอีลีน ไอ้โง่อย่างนายพูดไว้ไม่ใช่หรือว่าฉันไม่มีทางสร้างบาดแผลให้นายได้แม้แต่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่า มัวอีลีนกัดฟันแน่น ตาจ้องอูก้า ไอ้บ้าเอ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่า หลัวเฟิงแห่งสามผู้กล้า ปฐมบท ต่างหากที่เป็นเจ้าบ้า อย่างฉันยังเทียบไม่ได้ อูก้าหัวเราะลั่น จากนั้นหันไปมองผู้คนที่อยู่ใต้เวที ชี้ลงบนเบื้องล่าง พวกนายจงฟังให้ดี ถึงพวกเราทั้งแปดจะเป็นเด็กใหม่ แต่พวกนายเองก็แค่ฝึกฝนนานกว่าพวกเราไม่กี่พันปีเท่านั้น จะอวดเก่งไปทำไม ถึงกับกล้าทะนงประกาศว่าฉันไม่อาจทำร้ายพวกนายได้แม้แต่น้อย ฉันมันก็แค่ผ่านชั้นที่ห้ามา ส่วนพวกนายผ่านชั้นที่หกแล้ว เลิกดูถูกเด็กใหม่ได้แล้ว ว่าแล้วอูก้าก็กระโดดลงจากเวที ด้านข้างเวทีมีคนจับกลุ่มยืนกันอยู่ ในจำนวนนี้มีคนแปดคนที่ยืนอยู่ด้วยกัน ผู้นำกลุ่มเป็นผู้ชายที่สวมชุดออกศึกสีเทาเงิน เขาเอ่ยปากด้วยเสียงเย็นชา อูก้า สมแล้วที่เป็นชาวมังก้า เหี้ยมหาญใช้ได้ แต่นายต้องรู้ไว้ด้วยเลยว่าเด็กใหม่ก็คือเด็กใหม่ ศึกช่วงชิงสิทธิ์แดนลับครั้งนี้ พวกนายทั้งแปดต้องตกไปอยู่แดนลับฟ้าดิน ในแดนลับฟ้าดินมีคนที่ผ่านชั้นที่หกไปแล้วตั้งหลายสิบคน ตีด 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 อัจฉริยะระดับจักรวาลเหล่านี้ต่างก็ได้รับเมลพร้อมกัน ทุกคนได้รับเมลเหมือนกัน ใครส่งมาเนี่ย เปิดดูหน่อย กลุ่มอัจฉริยะในแดนลับปฐมบทที่มีประสบการณ์เหล่านี้ต่างก็แตะเปิดเมลออกมาดู ว่าไงนะ ชั้นที่เจ็ด หลัวเฟิง หลัวเฟิงในกลุ่มเด็กใหม่แปดคน มีอัจฉริยะบางคนอดไม่ได้ต้องร้องเสียงหลง จากชั้นที่หกไปชั้นที่เจ็ด มันยากเย็นเหลือเกิน ขนาดพวกเขาที่ฝึกฝนมาหลายพันปีแล้ว ก็มีแค่ห้าคนที่ผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ด นอกนั้นยังอยู่ที่ชั้นที่หก หลัวเฟิง อูก้าที่กำลังจะเดินจากไป พอได้ยินเขาก็รีบแตะเปิดเมล พออ่านรายละเอียดเท่านั้น ถึงกับดีใจจนตาโต จากนั้นชี้ไปยังกลุ่มผู้อาวุโสหัวเราะนั้น เจ้าพวกโง่เง่าเอ๋ย เห็นหรือยังว่าอะไรคืออัจฉริยะ อะไรคืออัจฉริยะที่แท้จริง เด็กใหม่แล้วจะทำไม ฝึกฝนมาแค่หนึ่งร้อยปี แล้วจะยังไง พวกเรายังมีคนฝ่าสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดได้ แล้วไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จดจำชื่อหลัวเฟิงให้ดี เขาคือหลัวเฟิงแห่งสามผู้กล้าปฐมบท อูก้าหัวเราะสะใจนัก ข้างเหล่าผู้อาวุโสกลับนิ่งเงียบลง หลัวเฟิงหรือชายเสื้อคลุมยาวสีเทาเงินหลีตา จ้องมองอูก้าที่มือกุมขวานเปื้อนเลือดกำลังเดินจากไป ผ่านชั้นที่เจ็ดได้จะต้องสืบดูให้ดี การฝ่าเข้าไปสู่แดนลับดึกดำบรรพ์ของฉันในครั้งนี้ ถือว่าหลัวเฟิงคนนี้เริ่มมีผลคุกคามแล้ว แดนลับเกียรติยศที่อยู่ในการควบคุมของสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาล มีโครงสร้างคล้ายคลึงแดนลับปฐมบท แดนลับดึกดำบรรพ์ของบริษัทจักรวาลจำลอง คือต่างก็เป็นแดนลับของจักรวาลที่ถูกค้นพบใหม่ ในแดนลับเกียรติยศมีดวงดาวรกร้างอันใหญ่ยักษ์ดวงหนึ่ง มันถูกเรียกว่าสมรภูมินรก ชายผู้หนึ่งที่มีขนอ่อนสีเหลืองดกเต็มใบหน้าผายผอม สองตาสาดแสงสีเขียวดูอาถรรพ์ หมอบคลานอยู่บนพื้นหินราวกับหมาป่า จับจ้องมองไกลออกไป จู่ๆคิ้วเขาขมวดย่น แสงสีเขียวในดวงตาสีน้ำตาลของเขากระพริบ หลัวเฟิง เด็กใหม่ในรุ่นนี้ร้ายกาจจริง แต่สิทธิ์ในการเข้าแดนลับดึกดำบรรพ์ครั้งนี้ฉันจะต้องชิงมาให้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ